ดหนึ่งกุมภานะครับอาจารย์จะพูดเรื่องงวดหนึ่งกุมภาแล้วกันนะครับเนาะ ก็คนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรคือ อ่ามันแล้วแต่ บุญและดวงของแต่ละคนบางที่มันอาจจะอั้นก็เลยไม่ซื้อกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำบุญทางไหนเดี๋ยวอาจารย์เอา ไอ ดี ไลน์ให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องทำบุญเดี๋ยวเพิ่งออกนะ นะก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับของแต่ละคนเราไม่ถูกวันนี้เราก็เอางวดหน้าคือจะให้อาจารย์ทำยังไงอาจารย์ก็ให้หวยเข้าอยู่คือสิบสี่งวดเนี่ย เลขวิ่งเข้าไปถึงสิบสามงวดหลุดงวดเดียวจริงๆคืองวด หนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนั้นหลุดจริงๆนะครับ หลุดมากๆแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเข้างวดนี้ก็โอ้โหเต็มๆเลยเก้าเจ็ดนี่ก็เพิ่งออกนะผมก็บอกแล้วว่าปีนี้มันปีมะโรงปีงูใหญ่ เลขมัวจำงูใหญ่ก็คือเก้าบริวารก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเห็นไหม อืม นะครับแล้วเก้ามาสองตัวงวดนั้นเจ็ดก็มาสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าสี่นะครับแล้วก็เก้าเจ็ดเก้า งวดหน้าผมให้แปดเอาหนึ่งกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเป็นแปดอะไรล่ะ แปดหนึ่งเหรออ่าผมอาจจะยังวันนี้ผมอาจจะยังไม่ปล่อยเลขเพราะว่า ผมเบาๆกระแสลงก่อนนะครับปล่อยเร็วเกินไปก็เขาไม่ได้ตั้งตัวกันอ่ะก็ปล่อยแค่แปดไป นะครับเอออยากได้แปดยังจะไปรู้เราถ้า คือสเต็ปอาจารย์ปล่อยเนี่ยแปดมันชอบมาสองตัวอาจจะเป็นเลขหามนะเราไล่อย่างนี้เลยไหมล่ะสามตัวก็ แปดหนึ่งแปดแปดสองแปดแปดสามแปดแปดสี่แปดแปดห้าแปดแปดหกแปดแปดเจ็ดแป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 ดเนี่ยแปดเก้าแปดเนี่ยเพราะอาจารย์ให้เหมือนว่านั้นอาจารย์ให้ว่าเมื่อกี้เห็นไหมเลขอาจารย์มันชอบมาสองตัวใช่ไหมเราไล่แบบนี้ดีกว่านะเออเผื่อจะถูกเนาะ <laughs> ถูกห้าสิบบาทค่ะนะครับวาสนาแล้วแต่วาสนาครับจะ อาจารย์ก็ทำเต็มที่ตำหนักอาจารย์อยู่ที่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ นะอยากมานี่ตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อต อยากเจออาจารย์มาช่วงบ่ายสองนะครับวันนี้เข้าน้ำเกลืออยู่นะครับเนาะก็คุณหมอให้นอนตอนนี้ไลฟ์สดเที่ยงคืนสองนาทีคนดู เจ็ดพัน กว่านะครับก็มาไลฟ์นะครับเนาะก็ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับคือต้องบอกก่อนว่าไม่เข้ากลุ่มเนี่ย ก็ได้หวยฟรีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเข้าแล้วก็ระวังเพจปลอมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ต้องเข้ากลุ่มก็ได้หวยฟรีแต่ถ้าใครอยากเข้าเพื่อที่อยากได้ตัวเลขไวก่อนเวลาก็ อ่ะถ้าเป็นเพจที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ย แอท ห้าสามหก จี จี เค คีมันขึ้นไหมเนี่ยป่านนี้เนี่ย บอกคักป่านนี้บ่ถูกกับแจ็คซีวาจากไหนมานะพี่พี่แจ็คกี้เมน ขอบคุณดาวสองร้อยดวงครับพี่พรพิมลนะครับได้หกหนึ่งกลับหัวบอกได้หกหนึ่งยี่สิบบาทนะบางคนก็ไปตัดเล่นหกหนึ่งนะเนี่ย นะครับอ่าส่วน YouTube นะครับก็การเข้ากลุ่มนะครับถ้า add ไลน์เดี๋ยวจะเอา ไอ ดี ไลน์ให้แล้วกัน ก็การ add ไลน์นะครับใครที่อยากได้ธูปไปจุด ธูปธูปของอาจารย์นี่แหละธูปจริงๆเลย ธูปเนี่ยธูปมงคลเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยปลุกเสกแล้วอันนี้ มีอยู่เก้าแท่งเก้าแท่งมีบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้เข้ากลุ่ม วี พี นะครับใครอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจมา พิมพ์คำว่าสนใจมา หรือถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ให้ก็ได้ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเอา ไอ ดี ให้ YouTube นี่ยังไม่ขึ้น ไอ ดี ไลน์แต่เพจมันขึ้นอยู่ตรงหัวเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้เข้ากลุ่ม วี พี แอดไลน์ไปแล้วก็ดูเลขบัญชีนะครับต้องเป็นบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด สองที่ถูกเก้าเจ็ด หกหมื่นสอง ขอบคุณมากนะครับโอ้โหนะฮะคนถูกเยอะก็มีนะครับ ก็บอกแอดมินว่าขอบูชาธูปโอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแจ้งชื่อสลิปที่อยู่เบอร์โทร รอแอดมินตอบวันนี้อาจจะตอบช้าแล้วก็จัดส่งช้าเพราะว่าออเดอร์เข้ามาวันนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นออเดอร์นะครับก็ รอนะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรรอเลยไม่ต้องซักทักซ้ำนะครับจะได้ไม่เสียเวลาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับธูปมีอยู่เก้าแท่งได้เข้ากลุ่ม วี พี ถ้าใครไม่อยากได้ธูปอยากได้เสื้อที่อาจารย์ใส่เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเสื้อเขียวยังไม่มีนะครับเราสั่งผลิตอยู่ตอนนี้มีสีแดงสีส้มสีขาวสีดำเสื้อครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่พูดไปนี่คือรวมส่งแล้วได้เข้ากลุ่ม วี พี แถมธูปไปสองแท่งแถมสติกเกอร์ให้ธูปสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ใครสนใจเสื้อแจ้งไซส์ โอนเงินได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้เป็นของดีที่เอาแบบดีแบบที่อาจารย์ติดตัวที่หลายคนเห็นว่าอาจารย์ห้อยอะไรคืออาจารย์จะบอกเลย เอาตั้งแต่ราคาเบาๆก่อน เบาๆนะครับ เพจผมชื่อตำหนักปู่ใหญ่เว้นวรรคอาจารย์น็อตเว้นวรรคพาเที่ยวครับผู้ติดตามเจ็ดแสนสอง เนี่ยเอาทีละกล้อง เขี้ยวปู่องค์ดำอ่ะ เขี้ยวปู่องค์ดำ บูชาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนี่ย ได้ธูปแถมธูปไปสองแท่ง ได้เข้ากลุ่ม วี พี ถ้าสนใจเขี้ยวปู่องค์ดำก็บอกแอดมินว่าขอบูชาเขี้ยวปู่องค์ดำ นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับพิมพ์สนใจ แล้วก็เข้ามาบูชาได้นะครับเขี้ยวปู่องค์ดำเด้ออันนี้สองเก้าเก้าถ้าเอาเป็นชุดตะกรุดท้าวเวสที่อาจารย์ห้อยประจำเลยชุดตะกรุดท้าวเวสเนี่ย ผมให้ไปทั้งกล่องแบบนี้แหละเอาเนี่ย นะครับชุดตะกรุดท้าวเวสเนี่ยบูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ เดี๋ยวจะบูชาเขี้ยวค่ะนะครับก็บูชาเขี้ยวตามนี้นะครับเนาะโอเคนะครับอาจารย์อายุสามสิบครับ ก็ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับอาจารย์ขอปล่อยแค่เลขรูดไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะส่วนเลขสองตัว อาจารย์ขอเวลาไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็น แปดหนึ่งก็ได้แปดเจ็ดก็ได้แปดสี่ก็ได้ตามนี้นะครับเนาะแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณนี้นะครับแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณนี้นะทุกคน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับก็เป็นแปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่นะครับ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่นะครับแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่เด้อพี่น้อง นะครับเนาะ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่เด้อ YouTube นะครับเพจใครจะบูชาอะไรก็ตามไลน์เลยเพราะว่า อ่าเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวจะขอลงไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงใหม่นะครับก็รูดแปดแล้วกันไปหาลอตเตอรี่ติดแปดไว้แล้วกันแล้วก็แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่เด้อนะครับถูกเจ็ดเก้าอยู่สองร้อยจ้านะครับก็รอจนกว่าอจะลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงไลฟ์แล้วนะครับอาจารย์ขอส่งขอพูดอะไรหน่อยนะครับ ทุกคนนะผมไม่ไหวผมก็ ขึ้นแล้วค่ะบูชาเหรียญแล้วค่ะอาจจะส่งช้าตอบช้าหน่อยนะครับอาจารย์ ตอบช่วยแอดมินไม่ได้เลยอาจารย์วันนี้อาจารย์ว่าจะนอนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมดีใจมากนะครับถึงวันนี้ผมจะป่วยผมอยากมาพูดนะครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้ว ผมดีใจมาก ที่วันนี้ผมทำได้นะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ย ผมโคตรกดดันเลยจนความดันผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยวันนี้ ถือว่าปลดล็อกได้แล้วก็ช่วยผู้คนได้มากวันนี้ก็เห็นคลิปที่ผมดีใจผมไม่ได้ดีใจว่าผมถูกหวยนะ ผมดีใจว่าวันนี้ ผมว่าอย่างน้อยก็มีคนถูกแหละถึงบางท่านจะยังไม่ถูกเพราะว่าเลขมันก็อั้นหาที่ซื้อไม่ได้หรือว่า บางคนดวงบุญวาสนาก็ยังไม่ตรงกันก็อย่าไปท้อนะครับเพราะว่าดูอาจารย์นอตตี้มาเนี่ย สิบสี่งวดเราเข้าไปถึงสิบสามงวดเลขวิ่งนะเราหลุดเพียงงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนหน้านี้เราก็เข้าสี่ก็มีสี่ เจ็ดก็มีเจ็ด เก้า หนึ่งก็เข้ามาแล้วงวดนี้ก็เก้า เจ็ดเลย นะครับ ผมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะซื้อเก้าสองเยอะเพราะอาจารย์ชอบตัวนั้นกับเก้าหนึ่งนะครับแต่อาจารย์บอกว่าสี่คู่อย่าตัดออกปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่งูใหญ่ก็คือเลขเก้าแล้วปีนี้ปีของปู่องค์ดำปู่จะแผงฤทธิ์ บริวารก็คือเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดนั่นเองนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความยินดี กับทุกคน นะที่ได้ ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าไปท้อผมบอกว่ายังไงผมบอกให้จำ ใส่ใจใส่สมองไว้ก็คือว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนจำไว้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้นึกถึงคำนี้ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน นะเวลาหวยเข้าผมป่วยวันนี้ผมจึงมาไลฟ์ บอกวันแห่ก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดบ่ายสามเริ่มมาแห่น้ำกันแล้วก็พรุ่งนี้ผมไหว้ล่ะใครที่ตื่นใส่บาตรได้ใส่บาตรให้ผมหน่อยแล้วก็นึกถึงหน้าอาจารย์และอธิษฐานว่าขอส่งให้เจ้ากรรมนายเวรของอาจารย์นอตตี้ ผมจะได้ไม่ป่วยนะผมขอร้องพี่ๆแม่ๆป้าๆทุกคนเพราะผมอาจจะลุกใส่บาตรไม่ได้พรุ่งนี้ผมไม่ไหว นะครับก็ฝาก ทุกคนเป็นสะพานบุญตรงนี้นะครับแล้วก็ใครที่จะทำบุญก็ค่อยไปทำในไลน์ไปบูชาเสื้ออะไรด้วยก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็วันแห่ใครอยากมาก็มาเจอกันนะครับอาจารย์แห่วันอาทิตย์เนี้ยที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยบ่ายสามเด้อนะครับเนาะกองยาวนะครับเนาะ แล้วก็ มาไหว้ปู่ใครอยากมาไหว้ปู่นี่เราตั้งอำเภอนามนก่อนแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์มันจะได้ไม่เข้าป่าพอมาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่อจุดน็อตนะครับ อยากเจออาจารย์มาบ่ายสองโมงครึ่งอาจารย์จะลงช่วงบ่ายสองโมงครึ่งช่วงเช้าอาจารย์ไม่ได้ลง นะครับเพราะว่าบางวันอาจารย์แพ็คของจนถึงเช้าเลยแล้วก็อาจารย์ ไม่ได้นอนนะครับอืมแล้วก็ นั่นแหละ ก็สิบเจ็ดเอ้ยหนึ่งกุมภาเนี่ย ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดนะครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เลขเจาะยังไม่รู้อาจารย์เดาว่าแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่อันนี้เดาเฉยๆแต่ยังไม่ได้เอานะเดา เผื่อทุกคนจะไปหาซื้อแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ประมาณเนี้ยไปหาซื้อกันนะครับเนาะ ไปทำสังฆทานให้ได้ไหมได้ครับได้ยิ่งดีเลยนะครับขอบคุณอาจารย์ได้ห้าร้อยนะ ใส่บาตรอาจารย์ทำบุญออกชื่อทุกเช้าค่ะขอบคุณนะครับ นะครับอีป้าเมื่อยกับมันอั้นนะครับเลขมันดังมันเข้ามันแม่นมันธรรมดาที่จะอั้นเราก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้ามันอั้นเราก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับแค่นั้นนะครับ ก็เต็มที่แล้วส่วนผมหลายคนว่าทำไมอาจารย์ให้ไวจังมันอั้นคือผมเป็นคนจริงใจไงจะให้ผมลีลาไปเพื่ออะไร จะให้ไวให้ช้าผมว่ามันก็อั้นเหมือนเดิมเจ้ามือเขาเก่งกว่าเราไม่งั้นเขาไม่รวยนะ ฉะนั้นผมว่าให้ไปเถอะอย่างน้อยก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผมให้วันสุดท้ายมันก็อั้นอยู่ดีนะครับเออเลขเขาเสกใบสองคุณเด้อมันอั้นคือเก่าครับอืม นะครับแล้วก็ได้บุญแจกฟรีส่วนใครอยากเข้าห้อง วี พี ก็ตามที่ ไอ ดี ไลน์ ใครอยากทำบุญก็เนี่ยใครอยากมาเจออาจารย์ก็ช่วงบ่ายนะครับเนาะ